CGNTV.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมอพยพบทที่ 3 ข้อที่1ถึง12 ด้วยกันครับ
อพยพบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 12
ขณะโมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแพะแกะของพ่อตา คือเยโธรผู้เป็นปุโรหิตของคนมีเดียน ท่านได้พาฝูงแพะแกะข้ามถิ่นทุรกันดารจนมาถึงภูเขาของพระเจ้าคือโฮเรบ ทูตของพระยาเวห์ก็ปรากฏแก่โมเสสเป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้ โมเสสมองดูเห็นพุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่ แต่มิได้ไหม้ โมเสสจึงว่าข้าจะแวะเข้าไปดูสิ่งแปลกประหลาดนี้ ว่าทำไมพุ่มไม้จึงมิได้ไหม้ เมื่อพระยาเวห์ทอดพระเนตรเห็นท่านหันมาดู พระองค์จึงตรัสเรียกท่านจากพุ่มไม้นั้นว่า โมเสส โมเสสเอ๋ย โมเสสทูลตอบว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์ตรัสว่า อย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย เพราะว่าตรงที่เจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วพระองค์ตรัสอีกว่า เราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้า เป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ โมเสสปิดหน้าเพราะกลัว ไม่กล้ามองดูพระเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า เราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราที่อยู่ในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของพวกเขา เพราะการกดขี่ของพวกนายทาส เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขา เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอดจากมือชาวอียิปต์และนำเขาออกจากแผ่นดินนั้น ไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวาง เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ คือไปยังที่อยู่ของคนคานาอัน คนฮิตไทต์ คนอาโมไรต์ คนเปริสซี คนฮีไวต์ และคนเยบูส บัดนี้เสียงร้องของชนชาติอิสราเอลมาถึงเราแล้ว ทั้งเราได้เห็นการบีบคั้น ซึ่งคนอียิปต์ทำต่อพวกเขา และบัดนี้จงไปเถิด เราจะใช้เจ้าไปเข้าเฝ้าฟาโรห์เพื่อจะได้พาประชากรของเรา คือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ โมเสสจึงทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นใครที่จะไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์ตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ว่าเราใช้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้ว เจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้
มีภาษิตของชาวยิวกล่าวว่าอะไรก็ตามที่พระเจ้าไม่เลือกที่จะส่งให้คุณ คุณก็ไร้ความสามารถที่จะได้มันมา จากสถานการณ์แวดล้อมที่กำลังเกิดขึ้นกับเราหลายคนกำลังตกอยู่ในสภาพที่ท้อแท้สิ้นหวังและอาจจะรู้สึกสับสนวุ่นวายใจ บางคนอาจจะขาดสันติสุขอยู่บางคนกำลังเผชิญกับความยากลำบาก ที่ถาถมเข้ามาอย่างมากมายจนตั้งตัวไม่ติด ในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อ33พระเยซูตรัสว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิดเพราะเราได้ชนะโลกแล้ว ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าเราเองก็ไม่ได้รับการยกเว้นที่จะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาทั้งหลายในการดำเนินชีวิตเหมือนกับคนอื่นแต่ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เองทรงประทานชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งหลายให้กับพวกเรา ผ่านทางชัยชนะของพระเยซูคริสต์จากพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมอพยพบทที่3ข้อ1ถึง12ข้อสำคัญอยู่ในข้อที่8เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอดจากมือชาวอียิปต์และนำเขาออกจากแผ่นดินนั้นไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวางเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์คือไปยังที่อยู่ของคนคานาอันคนฮิตไท คนอโมไรคนเปริซีคนฮีไวและคนเยบุส จากข้อสำคัญนี้นะครับทำให้พวกเราพบว่า เราสามารถที่จะเชื่อมั่นในพระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะ ในการเผชิญอุปสรรคปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างแน่นอนคำถามก็คือว่า เราจะมีความมั่นใจในการเอาชนะอุปสรรคปัญหาทั้งหลายได้อย่างไร มี3สิ่งนะครับที่ทำให้เราเองมีความมั่นใจได้ในการเอาชนะอุปสรรคปัญหาของเราทั้งหลายเหตุผลประการแรกเลยอยู่ในข้อที่7นะครับเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแล้ว เมื่อเราเชื่อว่าพระองค์ได้ทรงเห็นความยากลำบากของเราแล้วนะในข้อที่7บอกว่า เราได้เห็นความทุกข์ยากของประชากรของเรา คำว่าได้เห็นความยากลำบากหรือความทุกข์ร้อนของเราแล้ว ได้ให้ความหมายกับเราอย่างนี้ก็คือว่าพระเจ้าเองได้ทรงทอดพระเนตรเห็นความยากลำบากในชีวิตของเราแล้วและการทอดพระเนตรเห็นและรับรู้สิ่งนั้นนะส่งผลกระทบกับพระองค์ คือทำให้พระองค์เองต้องทำอะไรบางอย่างนะครับจากภาพที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็น ดังนั้นวันนี้ถ้าพวกเราเองกำลังเผชิญกับความยากลำบากและพระองค์ทรงทอดพระเนตรมาจากเบื้องบนเห็นสิ่งที่เราเองกำลังเผชิญอยู่ขอให้มั่นใจนะครับว่าไอ้สิ่งที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นนั้นจะทำให้พระองค์เองนั้นอยู่เฉยไม่ได้ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง และไม่เพียงแค่นั้นไม่เพียงแค่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเราต้องเชื่อมั่นว่าเวลานี้พระองค์เองทรงได้ยินคำร้องวิงวอนด้วย ในข้อที่7กำลังบอกว่าเราได้ยินเสียงร้องของพวกเขา เพราะการกดขี่ ความหมายในภาษาเดิมกำลังบอกว่าผลของการร้องทูลนั้นส่งผลกระทบต่อพระองค์ที่พระองค์เองนั้นจะนิ่งเฉยอยู่ต่อไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วเสียงคร่ำครวญนั้นจะทำให้พระองค์เองนั้นต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยเหลือ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับผมอยากให้พวกเราเชื่อมั่นว่าทุกคำอธิษฐานของเราที่โอดครวญและร้องทูลขอต่อพระเจ้านั้นส่งผลต่อการกระทำส่งผลต่อพระองค์อย่างแน่นอนพระองค์จะไม่ทรงนิ่งเฉยหรือทำเป็นไม่ได้ยินแน่ๆยิ่งไปกว่านั้น เพราะพระเจ้าเองทรงรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจึงอยากให้พวกเราเชื่อมั่นว่าพระองค์เองทรงเข้าอกเห็นใจความทุกข์ทรมานใจของเราเป็นแน่ ในข้อที่7ตอนปลายบอกกับเราว่า เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขาคำว่าเรารู้ถึงมีความหมายถึงการซึมซับเห็นอกเห็นใจรับรู้ถึงความรู้สึกอารมณ์แห่งความทรมานใจของชนชาติอิสราเอล ดังนั้นพี่น้องที่รักครับในเวลานี้อยากให้เราเอง นั้นมั่นใจแล้วก็พระคัมภีร์กำลังยืนยันกับเราและกำลังสื่อกับเราว่าณขณะนี้พระองค์เองกำลังทุกข์ทรมานใจไปพร้อมๆกับเราด้วยหากเวลานี้เราเองกำลังทรมานใจกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับเราอยู่ดังนั้นวันนี้นะครับ เราชนะแน่ๆเพราะว่าวันนี้พระเจ้าเองรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเรียบร้อยแล้วและสิ่งที่พระองค์รับรู้นี้ส่งผลกระทบทำให้พระองค์เองต้องทำอะไรบางอย่าง ประการที่2เพราะพระเจ้าเองจะทรงจัดการเรื่องนี้ด้วยพระองค์เอง ในข้อที่8กำลังบอกให้เรารู้ว่าพระเจ้าเองจะลงมาจัดการและไม่ฝากเรื่องนี้กับใครมาช่วยเหลือแน่ๆพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ และเมื่อพระองค์ทรงลุกขึ้นจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างสิ่งนั้นย่อมบอกได้ถึงความสำเร็จที่จะตามมา ในข้อที่8ตอนต้นบอกว่าเราได้ลงมาพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกว่าพระเจ้าเองได้ลุกขึ้นและได้ตอบสนองต่อภาพและเสียงและความรู้สึกของเราแล้วและพระองค์เองได้เสด็จเข้ามาในอุปสรรคปัญหาของเรา และส่งผลกระทบทำให้เราเองนั้นจะพ้นจากความทุกข์ทรมานใจอย่างแน่นอน พระเจ้าเริ่มต้นการที่จะช่วยเหลือเราแล้วณเวลานี้ พระองค์เสด็จลงมาด้วยพระองค์เองอย่างมีวัตถุประสงค์ อันแรกเลยนะครับวัตถุประสงค์แรก เพื่อช่วยเขาให้รอดพระองค์เองได้เข้ามาในอุปสรรคปัญหาของเราในปัญหาชีวิตของเราหรือเรื่องที่ท้าทายเราเนี่ยพระองค์เองเข้ามาด้วยความต้องการที่อยากจะต่อสู้แทน พระองค์เข้ามาเพื่อจะปลดปล่อยเราและหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาทั้งหลายที่เราเองกำลังเผชิญอยู่ พระองค์เองกำลังเข้ามาเพื่อช่วยให้เรารอดพ้นจากอิทธิพลหรือสิ่งที่กำลังคุกคามชีวิตของเรา ยิ่งไปกว่านั้นพระองค์เข้ามาเพื่อจะนำเราออกจากปัญหาทั้งหลายด้วยในข้อที่ 8 ที่พระองค์เองกำลังจะนำอิสราเอลออกจากอียิปต์พระเจ้าเองทรงนำให้เราออกจากสิ่งที่กำลังคุกคามทำลายเราพระองค์กำลังปลดปล่อยเราออกจากอิทธิพลแห่งการกดขี่ทำร้ายและทำลายเรา นั้นพี่น้องที่รักครับถ้าอุปสรรคปัญหาหรือความยากลำบากกำลังดูคุกคามชีวิตของเราวันนี้คำอธิษฐานของเราสภาพที่เราเองร้องทูลต่อพระองค์หัวใจของเราที่เราทรมานพระเจ้าได้ซึมซับไว้หมดแล้วดังนั้นพระองค์เองลงมาเพื่อจะปลดปล่อยเราและนำเราออกจากปัญหาเหล่านั้นอยากให้เราเองมีความมั่นใจและไม่เพียงแค่นำออกเท่านั้นพระองค์ยังนำพาเราไปสู่ที่ที่ปลอดภัยดูในปลายของข้อที่8นะครับเพื่อที่จะนำไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวางมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ นั้นพี่น้องที่รักครับอุปสรรคปัญหาทั้งหลายที่เราเจอในเวลานี้มันเพียงแค่ชั่วคราวและพระเจ้าเองจะพาเราไปสู่ที่ที่เราเองนั้นสมควรที่จะได้รับเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงมหิทธิฤทธิ์ไม่มีสักสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์กระทำไม่ได้ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดดังนั้นถ้าพระองค์เองได้เอาพระองค์เองเข้ามาในปัญหาของเราจะไม่มีปัญหาอะไรเลยที่จะแก้ไขหรือเอาชนะไม่ได้ อันที่3เพราะว่าพระองค์เองได้ทรงสัญญาไว้กับเราแล้วในข้อ12นะ พระคัมภีร์กำลังสื่อสารกับเราอย่างนี้ก็คือว่าชัยชนะนี้จะเป็นของเราแน่ๆเพราะว่าพระองค์เองได้ทรงสัญญาไว้โดยเอาตัวเองนั้นเป็นตัวประกันเลยในข้อ12ตอนต้นบอกว่าพระองค์ตรัสว่าเราอยู่กับเจ้าแน่พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์เองไม่ทิ้งเราในแม้แต่ชั่วขณะหนึ่งในขณะที่เรากำลังเผชิญกับความยากลำบากดังนั้นพระองค์เองเอาพระองค์เองมาเป็นหลักประกันว่าพระองค์เมื่อพระองค์อยู่จำเป็นแน่ๆล่ะที่เรื่องนี้จะต้องผ่านพ้นและเราจะมีชัยชนะ พระองค์เองไม่ได้เพียงแค่เอาพระองค์เองเป็นหลักประกันเท่านั้นพระองค์ยังเอาเกียรติยศของพระองค์เป็นหลักประกันด้วยในข้อ12ตอนปลายบอกว่าไงแล้วเจ้าจะนำประชากรออกจากอียิปต์แล้วเจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ มีความหมายว่าอะไรครับ มีความหมายว่าถ้าสิ่งนี้เราทำไม่สำเร็จเราก็ไม่คู่ควรที่จะได้รับการยกย่องนมัสการการนมัสการนั้นเป็นการแสดงออกถึงการยกย่องเทิดทูนพระเจ้าเป็นการถวายการยอมรับในคุณค่าของพระเจ้าในชีวิตของเราการนมัสการนั้นเป็นการที่เราเองได้รับการปลดปล่อยนะได้รับการช่วยเหลือจากความยากลำบากจะทำให้เราเองนั้นยิ่งเห็นแล้วก็ยิ่งซาบซึ้งใจในพระคุณของพระเจ้า ยิ่งยินดีในการถวายพระเกียรติและพระเจ้าเองจะทรงทำทุกสิ่งเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ เพื่อไม่ให้มีใครสามารถหมิ่นประมาทพระองค์ได้ นั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้สิ่งที่เราเองในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้า อยากให้เรามั่นใจจริงๆนะวันนี้ไม่ว่ามันจะใหญ่โตในความคิดของเราขนาดไหนก็ตามในอุปสรรคปัญหาแต่มันเป็นสิ่งที่กระจิตริดมากเดียวสำหรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าดังนั้นอยากให้เรามั่นใจว่าไอ้สิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยยังไงก็ผ่านแน่นอนนะเราจะมีชัยชนะกับสิ่งนี้แน่ๆให้เรามั่นใจว่าเราจะมีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหาทั้งหลายของเราโดยพระเจ้าผู้สูงสุดเพราะว่าพระเจ้าเองรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระองค์แล้วเพราะว่าพระองค์เองได้รับเรื่องนี้และพระองค์จะจัดการเรื่องนี้ด้วยพระองค์เองและพระองค์เองได้ทรงรับเรื่องที่พระองค์เองนั้นจะใช้พระองค์เองเป็นหลักประกันด้วยกิจของพระองค์ นั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้หากเรากำลังเผชิญและเรารู้สึกว่า ก้อนแห่งความยากลำบากนั้นมันกำลังทับเรา วันนี้อยากให้เราไว้วางใจและผมอยากชวนพี่น้องเนี่ย เลือกที่จะเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะช่วยเราให้พ้นจากวิกฤตการณ์ในชีวิตของเราได้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระองค์ที่ใส่ใจต่อทุกอุปสรรคปัญหา เรื่องยากลำบากและความทุกข์ใจของเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่ได้นิ่งเฉยแต่ทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงรับรู้และเข้าใจกระทำให้พระองค์เองนั้นพยายามช่วยเหลือพวกเราให้หลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายพระบิดาขอได้โปรดลุกขึ้น จัดการกับอุปสรรคทั้งหลายแทนพวกเราด้วยขอได้โปรดเมตตาเข้ามาอยู่ในอุปสรรคสิ่งท้าทายทั้งหลายนำเราออกจากสิ่งที่มันกำลังคุกคามชีวิตของเราได้โปรดนำเราไปยืนอยู่บนที่ปลอดภัยขอได้โปรดเมตตาเพราะเราปรารถนาจะยกย่องพระองค์ปรารถนาที่จะถวายพระเกียรติแด่พระองค์ เพราะพระองค์ทรงสมควร เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยพระคุณพระเมตตาและทรงฤทธานุภาพผู้ทรงช่วยได้และช่วยทันจึงกราบทูลขอสิ่งนี้ในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ขอพี่น้องนะครับจะช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube Channel ของ CGNTV Thai ด้วยนะครับ